ดีจ้า พี่น้องจ้า ได้ของแล้วเด้อ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปว่ากันมันเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ ยายได้ของแล้วลิปสติกยายอยู่ในสองสี สีสีสีสามเบอร์สามกับเบอร์ห้า ก็เลยออกมาเป็นสีนี้ ทาแล้วเอามือลูบให้มันแห้งๆซะก่อนเด้อพี่น้อง มันจังบ่ติด คันเฮาลูบให้มันแห้งคาปากแล้วเฮาจังมา กินหั่นกินนี่มันจังบ่ติดนะ แต่ว่าคันเฮาบ่ลูบเฮาทาแล้วไปกินโลดคือยายเมื่อวาน <laughs> ปากเปิดปากเปิด กาแฟก็กินแล้วพี่น้องก็อยากว่าอยากหัว คนบ่เคยกินกาแฟ มากินครั้งแรกกินแล้วไปนอน นอนก็นอนบ่ได้บัดนี้มันนอนบ่หลับ แนวคนบ่เคยกินเนาะแถมแฟนกันโกนเพราะแฟนบาดนี้ค่ะ อันดีทอกก็กินแล้ว อันนี้ก็กินแล้วเมื่อเช้านี่อันนี้อันอิหยังก็ล่ะ ชาเนี่ย สั่งอันนี้น้องเขาซื้อมาฝาก อันนี้สั่งเอาอันนี้ค่ะสามกล่องแล้วก็ดีท็อกแล้วก็ลิปสติกสามแท่ง ลิปสติกขาวสามแท่งได้เบิดทุกอย่าง บัดนี้บ่ได้อันนี้ซื่อๆได้บัดนี้มันแก้วมันแก้วน้องเขาเอามาให้กินฟรีบัดนี้ ขนมคุกกี้น้องนาริตะบ่พอกันกิน <laughs> หลานน้อยญาติกันก็ว่าแซ่บว่าซั่นยาย อันที่น่าขออีกเนี่ยจ้าว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นแซ่บหลายว่าซั่นเหลือแต่กระปุก <laughs> ขอบใจเด้อคนที่ถือมา เออมื้อแรกจะสิกินอีก ไผบอกมันอยาก ท้องผูกแท้ เหลือแต่ซอง <laughs> อันนี้ก็จะได้กินหลายมื้ออยู่พุ่นนะบ่ได้สั่งหน่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยแต่มันอยู่เมืองไทยสิสั่งเบิดทุกอย่างเลยที่สิ อยากไปซอยน้องเขาจังซี่นะ สิสั่งเบิดลิปสตอกสติกอิหยังก็สิเอา เดี๋ยวกลับเมือก็เด้อน้องเด้อสิไปสั่งใหม่ สิสั่งไปต้อนอัน น้องสาวมันมักทาสีแดงแป๊ดจังซี่มันมักขนาดน้องสาว สีนี่โอเคนี่สีสามเบอร์สามกับเบอร์ห้าใส่กันชมพูกับสีอันนั้น เมื่อวานนี่ลูกสาวเขามา อีแม่ว่าซั่น หนูเหลียวเขามาหรือบ่เห็นแม่แม่เห็นแต่ปากแม่ว่าซั่น <laughs> เห็นแต่ปากแม่แดงจึ่งครึ่งนี่มันว่า อันนี้มันหน่อยเด้มันบ่ได้ทาอัน อันนั้น
Look.
ฮะ
Have you look?
ไหน
The paint everywhere.
อ้าว ไหน You can go you can say uh,
Nej.
you can say
Titta på golvet.
inte bra
Det är färdigt sen.
เนี่ยสีนี่ก็งามพี่น้อง
You must look.
อืม
You must look.
ทีน่าอย่าท่าตัวเด้อลูกเด้อ อีพ่อสิให้เด้ นะมันจะสีงามๆพี่น้อง ลองใส่สีนี่กับสีนี่มันสิเป็นจังใด แต่เมื่อเช้านี้ยายใส่สีเบอร์ห้านี่ กับเบอร์เบอร์สองยายใส่อะ เบอร์สามยายบ่ทันได้ทาแล้วสิแต้มแต้มอีก อืมเบอร์ใดเป็นเบอร์ใดเนาะบัดนี้ อันนี้เบอร์สาม ต้องอยู่กล่องนี้ อันนี้เบอร์สองต้องอยู่กล่องนี้ นี่เบอร์ห้าต้องอยู่ตัวนี้มุนอุยปุ้ย <laughs> มุนอุยปุ้ยพี่น้องมุนอุยปุ้ย จ้าขอบคุณหลายๆพี่น้องอะ เครื่องสำอางอันนี้ จ้าขอบคุณหลายพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อถ้าผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อแต่ยายนั่น มักยายสงสาร สงสารแบบ คนเฮาเนาะ มันก็มีผิดมีพลาดบ้างล่ะก็ให้อภัยซึ่งกันและกันลูกหลานเอ้ยมันจึงบ่เป็นบาปต่อกัน ถ้าบ่ให้อภัยกันมันก็เป็นบาปติดโตติดใจไปตลอดชีวิตแล้ว ตายกาดชาติใดมันก็ติดเจ้าของไป มีหยังก็ให้อภัยกัน